เขาส่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สีส้มมา เห็นหลวงพี่เนี่ยใส่จีวรสีส้ม กี่รูปกี่รูปเนี่ยหลวงพี่ก็ใส่ชุดเดิม เขาก็คิดไปเองนะว่าหลวงพี่อาจจะชอบสีส้ม ที่โรงงานเนี่ยมันหอมตั้งแต่ประตูที่เปิดเข้าไปเนี่ยกลิ่นช็อกโกแลตมันหอมมากหลวงพี่ก็โอ้โห your job is so wonderful ฉันเนี่ยเพิ่งไปหาหมอมา หมอบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นมะเร็งแล้ว เซลล์มะเร็งที่มันอยู่ในร่างกายของฉันเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะ
เมื่อไม่รู้จะถามใคร Ask monks.
ในยุโรปมีประเทศไหนที่หลวงพี่ประทับใจอีกบ้างคะ
ในยุโรปเนี่ยหลวงพี่ไปมาหลายประเทศนะ ประเทศหนึ่งที่ต้องบอกว่าประทับใจแล้วก็ไปบ่อยที่สุดเลยนะก็คือประเทศ Latvia นะ เริ่มต้นจากผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาว Latvia ที่ต้องบอกว่าแสนจะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะ แต่ว่าคนนี้มาฝึกสมาธิเรียนสมาธิกับหลวงพี่ที่เมืองไทย เวลาสองสัปดาห์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อินในเรื่องของสมาธิมาก แล้วเขาก็สามารถที่จะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ธรรมดา เพราะว่าเขานิมนต์หลวงพี่นะไปถึง ห้า ครั้ง รวมกันแล้วเนี่ยมีคนมานั่งสมาธิที่เป็นชาว Latvia เนี่ยถึง สามพัน คนเลยทีเดียวนะ จริงๆแล้ว สามพัน คนเนี่ยถ้าเทียบกับ population หรือจำนวนประชากรของคนไทยมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่สำหรับคน Latvia แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยทีเดียวนี่ก็ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ Aknija ทำเนี่ยนะคนนี้เป็นการที่ไปขอความร่วมมือจากที่ต่างๆ โดยการส่งอีเมล เขาเล่าให้ฟังว่าการที่เขาจะจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยนะเขาใช้เวลาเตรียมงานถึง หก เดือนเลย แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยส่งอีเมลไปกว่าพันฉบับไปยังองค์กรต่างๆ ซึ่งอันนี้เราก็ลองมานั่งนับดูว่าถ้าเกิดเขาส่งไปพันหนึ่งแล้วต้องมีการโต้ตอบกันเนี่ยมันจะเป็นจำนวนอีเมลขนาดไหน แต่มันมีองค์กรบางส่วนเนี่ยนะที่ตอบรับเขามาอย่างต้องบอกว่าเหลือเชื่อ องค์กรกลุ่มหนึ่งก็คือบริษัท IT ซึ่งที่หลวงพี่ไปประเทศต่างๆเนี่ยแม้หลวงพี่จะมาทางสาย IT เนาะแล้วหลวงพี่ก็อยากจะสอนโปรแกรมเมอร์ด้วยนะในการนั่งสมาธิเนี่ยแต่หลวงพี่ไม่ค่อยมีโอกาสนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไปที่ประเทศอื่นๆเนี่ยก็มักจะเป็นองค์กรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโรงพยาบาลโรงเรียนองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรประเทศ Latvia เนี่ยก็ถือว่าสัดส่วนของบริษัท IT ที่มานั่งสมาธิเนี่ยมากที่สุดเลยนะวันนี้มีบริษัทหนึ่งคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้บริหารของบริษัทจะใช้คำว่าเป็น Facebook แห่ง Latvia ในสมัยนั้นก็ได้ชื่อว่า Draugiem ภาษา Latvia เนี่ยแปลว่า friend หรือว่าแปลว่าเพื่อนนั่นเอง คนนี้เขาตอบรับ Aknija เนี่ยเร็วมากเลยว่าโอ้คุณจะนิมนต์พระมาเหรอฉันน่ะอยากจะช่วยฉันจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะเขาก็เลย offer เลยว่าถ้ามาสอนที่บริษัทเขาเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องค่าที่พักให้ทั้งหมด Aknija ก็เลยใช้โมเดลนี้กับสถานที่อื่นๆด้วย อย่างเช่น บางที่เนี่ยก็จะดูแลเรื่องอาหาร บางที่ก็จะดูแลในเรื่องของการเดินทางภายในประเทศโดยเฉพาะเรื่องของค่าโทรศัพท์มีบริษัทโทรศัพท์เขาบอกว่าถ้ามาสอนบริษัทเขาหลวงพี่เนี่ยจะมีซิมใช้โทรศัพท์ฟรีในประเทศ Latvia ในตลอดเวลาเวลาที่อยู่ในประเทศเขาเลย ชื่อบริษัทบิเต้นะ
ในการสอนที่บริษัทมีอะไรที่หลวงพี่ประทับใจบ้างคะ
ที่ Draugiem เนี่ยตอนที่หลวงพี่ไปถึงนะคุณคนเนี้ยที่เป็นผู้บริหารเนี่ยเขาส่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สีส้มมาพอเขาเห็นรูปหลวงพี่แล้วเขาก็เห็นหลวงพี่เนี่ยใส่จีวรสีส้มแล้วกี่รูปกี่รูปเนี่ยหลวงพี่ก็ใส่ชุดเดิมเขาก็เหมือนคิดไปเองนะว่าหลวงพี่อาจจะชอบสีส้มก็เลยทำให้เขาก็มานั่งนิดดูต้องใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีส้มเนี่ยไปรับพระอาจารย์แล้วนะหลวงพี่ก็เลยได้นั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สีส้มเป็นครั้งแรกนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปสอนที่บริษัทเขาเป็นบริษัท IT ที่ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าใครมาทำงานที่เนี่ยถือว่าโคตรเท่เพราะว่าเป็นบริษัทที่ทุกคนเนี่ยให้การยอมรับพอบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องสมาธิเนี่ยนะก็เลยทำให้การโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องสมาธิเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่าโอ้โหขนาด Draugiem ยังนั่งสมาธิเฮ้ยพวกเราต้องนั่งตามเพราะว่าคนกลุ่มนี้ทำอะไรก็เท่อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ที่อื่นๆเนี่ยอยากจะนั่งสมาธิตามที่ Draugiem เนี่ยเขาก็เลยถือโอกาสเปิดห้องนั่งสมาธิในบริษัทเป็นครั้งแรกที่เขาเชิญหนังสือพิมพ์มาทำข่าวด้วยนะว่าบริษัทฉันเนี่ยมีห้องนั่งสมาธิแล้วก็มีพนักงานเนี่ยมานั่งสมาธิทุกๆวันนะนอกจากนี้เนี่ยหลวงพี่ก็ยังได้มีโอกาสทำซูมกับทาง Draugiem สม่ำเสมอให้เขานั่งสมาธิออนไลน์ตอนที่หลวงพี่ได้กลับมาแล้วอีกด้วยนี่วันที่ไปที่ Draugiem ตอนแรกเนี่ยหลวงพี่เนี่ยอุตส่าห์เตรียม Presentation ว่าจะพูดการสอนสมาธิเป็นภาษา programming เพราะว่าเนี่ยเราก็จบมาทางนี้เนาะแต่ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับทางแผนกบัญชี พี อาร์ Graphic Design มีโปรแกรมเมอร์มาบางส่วนนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์เพราะเขาแอบกระซิบว่าโปรแกรมเมอร์ยุ่งก็สำหรับที่บริษัท IT ทั้งหลายนะเช่นบริษัท Draugiem เป็นต้นหลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่าการนั่งสมาธิของเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยหายเครียดจากการทำงานมันเลยทำให้บางคนแม้กระทั่งทำงานอยู่นะเขาก็แอบมานั่งสมาธินอกจากนั้นเนี่ยยังมีการมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสมาธิกับหลวงพี่เป็นส่วนตัวด้วยซึ่งในตอนนั้นหลวงพี่ก็ได้พูดคุยแล้วก็ให้คำปรึกษากับเขาถึงวิธีการที่จะเอาสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะหลายๆคนมาบอกว่าพอเขาฝึกสมาธิเนี่ยเขารู้สึกว่าการนั่งสมาธิของเขาทำให้เขาเนี่ยโล่งไปหมดเลยรวมกระทั่งบางคนเนี่ยบอกว่านั่งไปสี่สิบนาทีเนี่ยนะไม่รู้สึกถึงเวลาเลยบางคนบอกว่านั่งแล้วเนี่ยตัวมันลอยได้ตัวมันหายบางคนบอกหมูมี energy เยอะมากๆแล้วบางคนก็บอกว่ามันสว่างขึ้นมาเหมือนเป็นพระอาทิตย์สว่างขึ้นมากลางใจของเขาเลยมันเลยทำให้เขาเนี่ยมีความสุขกันมากในการนั่งสมาธินอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยัง connect ให้หลวงพี่ได้ไปพูดในงานที่เรียกว่า Digital Freedom Festival ซึ่งเป็นงาน Pitching ของ Startup แต่แถบประเทศ Latvia เป็นงานใหญ่เลยทีเดียวเป็นงานที่บริษัท IT ทุกที่จะมารวมกันประจำปีหลวงพี่ไปงานนี้ถึงสามครั้งแล้วก็ได้รับโอกาสพูดในเวทีใหญ่ด้วยหลวงพี่ก็นำนั่งสมาธิให้กับคนที่มาฟังซึ่งบางคนเขาก็ยังงงอยู่มาทำอะไรเนี่ยแต่หลวงพี่ก็ต้องอธิบายให้เขาฟังเพื่อที่จะทำให้เขาเข้าใจว่าสมาธิกับตัวเขามันจะเกี่ยวกันได้ยังไงอันนี้สบายเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นบริษัท IT นะหลวงพี่ก็จะใช้ภาษา programming เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมีต้องมีกายมีใจเหมือนฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มันต้องทำงานด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เลยทำให้คนเหล่านี้ได้นั่งสมาธิมีผลการกระทำที่ดีด้วยมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาจับหลวงพี่ขึ้นไปดีเบตมีสามคนนะคนหนึ่งก็เหมือนเป็น host แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ สิทธิในเรื่องของการใช้สื่อเรื่องของผลของการใช้สื่ออีกคนนึงมาจาก Google เลยแล้วก็ตัวหลวงพี่เนี่ยขึ้นไปดีเบตกันพอหลวงพี่เอาสมาธิไปอธิบายให้เขาฟังแล้วก็เอาความรู้ทางด้านใจของเราว่าใจของเราเนี่ยมันมีเห็นจำคิดรู้ถ้าเรารับสื่อที่มันเป็นสื่อลบๆมาเราก็จะเริ่มจำผิดๆเมื่อจำผิดๆก็จะคิดผิดๆแล้วก็จะรู้ผิดๆแต่ความจำความคิดความรู้แม้เราจะไม่ได้รับมาระยะหนึ่งเนี่ยมันก็ยังอยู่กับเรา มันก็เลยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมัน toxic เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะให้สื่อที่เป็นสื่อสีขาวหรือว่าเป็นสื่อที่ไม่มีมลพิษถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยซึ่งทุกคนที่ฟังเขาบอกเขาไม่เคยได้มีความรู้อะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยประทับใจมากๆนอกจากนี้เนี่ยหลวงพี่เนี่ยได้มีโอกาสไปสอนที่ห้องสมุดแห่งชาติด้วยนะซึ่งเป็นห้องสมุดที่สร้างใหม่เลยเปิดใหม่ทีนี้เขาตัดสินใจว่าเขาอยากจะทำห้องนึงเป็นห้องนั่งสมาธิซึ่งก็เป็นห้องที่ได้ไปจัดกิจกรรมที่ตรงนั้นน่าจะประมาณ สี่ห้า ครั้งเลยแล้วก็มีคนมานั่งสมาธิจำนวนมากบางคนเนี่ยมาแล้วมาอีกมาจนกระทั่งเราจำได้ตอนแรกๆเนี่ยหลวงพี่ไปเนี่ยนะหน้าคน Latvia ก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ <laughs> นอกจากนี้เนี่ยหลวงพี่เนี่ยได้รับการเชิญไปสอนที่โรงงานช็อกโกแลตแห่งประเทศด้วย <laughs> คือประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่มากนะจะมีช็อกโกแลตอยู่ยี่ห้อหนึ่งช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ชื่อไลมาไลมาเนี่ยมันแปลว่าคำว่าความสุขในภาษา Latvia คนที่เชิญหลวงพี่ไปเนี่ยเขาก็มาต้อนรับนะแล้วเขาก็พาหลวงพี่เนี่ยไปทำช็อกโกแลตเวิร์กช็อปอ่าก็คือทำให้หลวงพี่เนี่ยทำช็อกโกแลตด้วยตัวเองจากนั้นเขาก็ให้หลวงพี่เป็นที่ระลึกว่าเป็นความสุขที่เอามาให้หลวงพี่นะหลวงพี่เราโอ้โหมันสนุกดีนะเนี่ยงานของคุณเนี่ยเป็น งานที่น่าจะมีความสุขมากเลยนะเพราะว่าที่โรงงานเนี่ยมันหอมตั้งแต่ประตูที่เปิดเข้าไปเนี่ยจนกระทั่งถึงที่ช็อกโกแลตเวิร์กช็อปนี่แหละคือมันกลิ่นช็อกโกแลตมันหอมมากหลวงพี่โอ้โห Your job is so wonderful มันหอมมากๆเลยนะแต่สิ่งที่เขาบอกหลวงพี่เนี่ยมันทำให้หลวงพี่เนี่ยประหลาดใจมากเลยก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความฝันของเขาเลยนะที่เขาเนี่ยอยากจะทำงานในโรงงานช็อกโกแลตอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเพราะว่าเวลาที่เขาเดินไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเดินผ่านโรงงานช็อกโกแลตแห่งนี้ทุกๆวันทุกๆวันแล้วเขาก็จะได้กลิ่นหอมๆของช็อกโกแลตเนี่ยโตขึ้นเนี่ยเขาก็อยากจะมาทำงานที่โรงงานแห่งนี้แต่ว่าพอเขาทำงานที่โรงงานแห่งนี้ไปสิบปีเขากลับไม่ได้กลิ่นช็อกโกแลตแล้ว แล้วทำให้ตอนนี้เขามีความเครียดมากๆเลยในการทำงานเพราะว่ามันจะต้องแข่งในการทำยอดในการทำยอดขายเป็นต้นซึ่งก็เลยทำให้หลวงพี่เนี่ยมาตกผลึกเป็นความรู้เลยนะว่าอ๋อความสุขของคนเราเนี่ยมันมีวันหมดอายุ มันสามารถที่จะเสื่อมค่าลงไปได้ ถ้าเป็นความสุขที่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงก็แปลว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ของจริงเมื่อเราไปรับมา มันก็จะไม่ให้ความสุขกับเราได้อย่างถาวร แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้รับความสุขที่มันเป็นของจริง เราก็ต้องไปหาจากแหล่งความสุขที่เป็นของจริงที่มันอยู่ภายในของเรา ซึ่งมันเลยทำให้หลวงพี่เนี่ยได้เอาอันเนี้ยไปประยุกต์เป็นสิ่งที่หลวงพี่สอนในทั่วโลกเลยนะ มีต้นเหตุจากโรงงานช็อกโกแลตที่ประเทศ Latvia นั่นเองนะฮะ
มีตัวอย่างองค์กรที่หลวงพี่ได้ไปร่วมงานอีกไหมคะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับอาจารย์ทางลิงควิสติกแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องศาสนาของประเทศ Latvia ด้วยนะ ซึ่งอาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ชื่อดังเลยทีเดียว เขาได้เชิญหลวงพี่ไปขึ้น panel เกี่ยวกับเรื่องของภาษาลัตเวียน กับภาษาสันสกฤตอย่างงงๆนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือหลวงพี่เนี่ยก็ยังไม่ get ว่าแล้วมันจะเกี่ยวกันได้ยังไง แต่ตอนหลังหลวงพี่ก็เลยมีความรู้จากฟอรัมนี้นะว่าภาษา Latvia ภาษาลิทัวเนียเนี่ยมีความใกล้เคียงกับภาษาสันสกฤตมาก อย่างเช่นมีนักเรียนคนหนึ่งของหลวงพี่เนี่ยนะชื่อของเขาเนี่ยชื่อเยวาอุกเน่ คำว่าอุกเน่เนี่ยนะ เหมือนคำว่า Aknija แปลว่าไฟเหมือนกัน เพราะว่าภาษาเนี่ยเป็นภาษาที่มีรากมาจากภาษาโบราณ แล้วก็มีคำศัพท์หลายๆคำที่ภาษา Latvia กับลิทัวเนียเนี่ยมีเหมือนกัน ในวันนั้นเนี่ยเขาก็เลยเชิญหลวงพี่ไปขึ้นฟอรัม เพราะฟอรัมเนี่ยกำลังเกิดการดีเบตว่าเราเนี่ยควรจะแปลเนื้อความของความรู้โบราณเนี่ยมาเป็นภาษาลัตเวียน หรือว่าควรจะใช้ภาษาสันสกฤต แล้วก็ภาษาโบราณอย่างภาษาบาลีเนี่ยในการที่จะเก็บรักษาความรู้นั้นไว้ มันก็เลยทำให้หลวงพี่เนี่ยได้โอกาสพูดในฐานะพระภิกษุว่าภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤตเนี่ยที่ใช้เก็บความรู้โบราณไว้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะรักษาไว้ เพราะว่าเวลาที่เราแปลมาเป็นภาษาปัจจุบันเนี่ยบางทีมันจะเกิดความผิดเพี้ยนของภาษาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำความเข้าใจภาษาโบราณ แล้วเราก็เก็บความรู้นั้นไว้ มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจเนื้อความของความรู้ในอดีตเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น แล้วหลวงพี่ก็เลยได้ยกตัวอย่างภาษาบาลีภาษาสันสกฤตด้วย ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าการที่เราไปสอนสมาธิเนี่ยเราจะได้เอาความรู้ทางด้านลิงควิสติกเหล่านี้ตัวเราเองได้ความรู้ด้วยแล้วก็เราก็ได้เอาความรู้เนี่ยไปแชร์ให้กับฟอรัมเป็น panel ของทางประเทศ Latvia ด้วย
ผู้คนในประเทศนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
และการไป Latvia ของหลวงพี่เนี่ยนะมีความประทับใจกับชายสูงวัยอยู่คนหนึ่งนะคนนี้ชื่อไอวาหลวงพี่เนี่ยไปเจอเขาในรอบที่หลวงพี่ไปสอนเหมือนเป็นสถานที่สำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งคนนี้เขามีความทุกข์แล้วก็วันที่หลวงพี่ไปเจอเขาวันแรกเนี่ยหน้าเขาเนี่ยอมทุกข์มากๆเลย แต่หลังจากที่หลวงพี่สอนในวันนั้นเนี่ยเขาก็ยังตามไปนั่งสมาธิกับหลวงพี่ในอีกหลายๆรอบจนกระทั่งหลวงพี่ได้ทราบภายหลังนะฮะว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นมะเร็งแล้วเขาก็เกิดความทุกข์ว่าชีวิตเขาเนี่ยอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน ตอนที่หลวงพี่ไปในครั้งที่สองปีที่สองหลวงพี่ก็ไปเจอเขาอีกเขาก็มาขอลายเซ็นหลวงพี่ เขาบอกว่าสำหรับ I แล้วเนี่ย you เหมือนแบบประมาณ star หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะเขาก็เลยมาขอลายเซ็นนะแล้วเขาก็มา บอกชีวิตของเขาให้หลวงพี่ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเป็นมะเร็งแต่ว่าหลังจากที่เขาฝึกสมาธิมาหนึ่งปีเนี่ยแล้วเขาไปทำแบบทดสอบเกี่ยวกับความสุขเพราะว่าคนที่อยู่ที่สถาบันแห่งนี้เขาจะต้องทำแบบทดสอบว่าชีวิตเขาได้มีความสุขมากแค่ไหนปรากฏว่าเขาได้ที่หนึ่ง เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นเพราะว่าเขาเนี่ยได้เอาสมาธิเนี่ยไปใช้กับชีวิตของเขาอย่างต่อเนื่องคือไปฝึกทุกวันนั่นแหละทีนี้เมื่อมาเจอกันปีที่สามคราวนี้เขามาอีกเขาพาแฟนใหม่มาด้วยแล้วเขาก็บอกว่านี่นี่คือแฟนใหม่ของฉันนะตอนนี้ฉันย้ายเมืองแล้วฉันเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นแล้วฉันเนี่ยเพิ่งไปหาหมอมาหมอบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นมะเร็งแล้วไอ้เซลล์มะเร็งที่มันอยู่ในร่างกายของฉันนั้นมันหายไปหมดเลยนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพี่เคยได้ยินนะว่าสมาธิเนี่ยมันน่าจะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเจอเคสที่เป็นเคสของตัวเองเลยสักครั้งเดียวคนนี้เนี่ยเป็นเคสแรกที่พอนั่งสมาธิแล้วเขาบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งเขาหายจากโรคมะเร็งได้มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยอะไรคนเนี่ยคงจะมีความเครียดพอเราทำให้ชีวิตของเราไม่เครียดแล้วเนี่ยร่างกายก็จะดีขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะอ่าแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่สามารถเจอรอยยิ้มของเขาได้ง่ายขึ้นมากเลยเนี่ยดู before and after เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยอีกคนหนึ่งที่หลวงพี่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือ อาสาสมัครที่ชื่อว่ามาร์ตินนะซึ่งคนนี้เขามีอาชีพเป็นช่างภาพเพราะว่าทาง Aknija เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็จะไม่สามารถที่จะดูแลอุปถัมภ์หลวงพี่ได้ตลอดเวลาเขาเลยอาศัยเพื่อนของเขานะซึ่งก็คือมาร์ตินเนี่ยแหละมาทำหน้าที่อุปถากนอกจากนี้เนี่ยเขายังมาถ่ายรูปให้หลวงพี่ด้วยแต่ว่าการถ่ายรูปของเขาเนี่ยซึ่งหลวงพี่ก็สังเกตว่าเขาจะรีบถ่ายตอนแรกมากเลยจากนั้นเนี่ยเขาก็มานั่งสมาธิด้วยซึ่งบางทีเนี่ยช่างภาพเนี่ยเขาจะถ่ายตลอดนะเขาไม่มานั่งสมาธิแต่ว่าคนนี้พิเศษนะแล้วเขาก็มาถามหลวงพี่ด้วยนะว่าเนี่ยเวลานั่งสมาธิแล้วเนี่ยตัวมันหายไปเลยถูกไหมอ่าถูกถูกมาร์ตินนั่งต่อไปเนี่ยมานั่งสมาธิแล้วเนี่ยฉันสว่างเลยถูกไหมอ่าถูกถูกมาร์ตินทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยฉันมานั่งสมาธิแล้วเนี่ยฉันเห็นเป็นดวงสว่างสว่างถูกไหมถูกมาร์ตินนั่งต่อไปเนี่ยฉันนั่งสมาธิแล้วเนี่ยฉันเห็นเหมือนกับตัวฉันเองนั่งสมาธิอยู่ภายในอ่ะถูกไหมถูกหมดเลยมาร์ตินมาร์ตินนี่เป็นคนที่นั่งสมาธิได้รวดเร็วมากแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างไวเพราะว่าเขาอยู่กับหลวงพี่แทบทุกรอบเมื่อเลยทำให้เขาเนี่ยได้ฟังคำถามและคำตอบในที่หลวงพี่เนี่ยตอบให้คนอื่นเนี่ยจนกระทั่งเขาสามารถเอามาปรับใช้กับตัวเขาเองได้นะแล้วเขายังอาสามาเป็นอุปถากแล้วก็มาเหมือนกับเป็นช่างภาพเนี่ยให้ที่ประเทศอื่นๆด้วยอย่างเช่นประเทศเซอร์เบียประเทศเช็กเกียแล้วก็ประเทศไอซ์แลนด์ก็ถือว่าเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ถือว่าเขาก็มีความเป็นอุบาสกมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยอันนี้ก็เป็นภาพรวมของการไปประเทศ Latvia ของพี่นะแล้วการที่ Aknija เนี่ยจัด นั่งสมาธิที่ประเทศ Latvia เนี่ยจัดไปถึงห้าครั้งนะแล้วก็มีคนมา ทั้งหมด สามพัน คนเลยนะก็ไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงธรรมดาคนธรรมดาคนหนึ่งอย่าง Aknija เนี่ยนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยดูจะเป็นคน introvert แต่ว่าพอนั่งสมาธิแล้วเนี่ยเธอก็สามารถที่จะ present แล้วก็สามารถที่จะโน้มน้าวให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมมือกัน แล้วก็สามารถจัดกิจกรรมในระดับประเทศนะต้องบอกว่าระดับประเทศเพราะว่าแต่ละองค์กรที่มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์กรเป็นบริษัทระดับประเทศนะบริษัท Draugiem นี่ก็บริษัท IT ที่ดังที่สุดในยุคนั้น ก็มีบริษัทบิเต้บริษัทโทรศัพท์ที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้หลวงพี่ใช้โทรศัพท์ได้ฟรีๆ แล้วก็บริษัทเทเลทูอันนี้ก็เป็นบริษัทโทรศัพท์ที่ใหญ่ในแถบประเทศแถบสแกนดิเนเวีย แล้วก็ประเทศ Latvia เหมือนกันนะอันนี้ก็เคยเชิญหลวงพี่ไปแนะนำสมาธิยังมีห้องสมุดแห่งชาติ แล้วก็มีรายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ที่เชิญหลวงพี่เนี่ยไปออกอีกจำนวนมากเลยนะวันนี้ก็จบการทำภารกิจที่ประเทศ Latvia เนาะส่วนครั้งต่อไปก็จะเอาเรื่องในประเทศอื่นๆที่หลวงพี่ได้แวะไปนิดหน่อยแล้วเนี่ยมาเล่าเพิ่มเติมให้ทุกๆคนฟังนะวันนี้ก็ขอเอาบุญทุกๆบุญมาฝากทุกๆคนนะขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขความเจริญ คิดหวังอะไรในสิ่งที่ดีก็สมความปรารถนาเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันเทอญ
เมื่อไม่รู้จะถามใคร Ask monks. เราจะช่วยไขข้อสงสัย แก้ปัญหาคาใจ และเป็นแรงใจในการไปต่อของคุณ